กลายเป็นไวรัลสุดโด่งดังในโลกออนไลน์
ยังไง
หลังผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเขาโพสต์คลิปน้องส้มสาวหาดใหญ่
เขาเป็นใคร
เขาก็เล่าประสบการณ์นัดเจอหนุ่มในแชทเหมือนกัน
อืม
ตอนเจอในแชทมันก็หล่อหมดอะเนาะ
แล้วไงแล้วไง
หลังจากส่งรูปไปให้อีกฝ่ายหนึ่งดูแล้วผู้ชายบอกว่าเธอ เดี๋ยวฉันไปหา
อุ๊ย
เดี๋ยวไปหา
สวยเลยไหมเนาะ
ฮะ
ต้องสวยนะหน้าจึ้งแล้ว
ก็ถ้าเล่น
แล้วยังไง
TikTok เราไม่สวยมันไม่ได้ไงลูกเล่น TikTok มันก็หนุ่มจะเล็บไม่ได้
แล้วยังไงแล้วยังไง ฟังอยู่
นะฮะซึ่งพอมาเจอกับอีกฝ่าย
อืม
ก็ขอเปิดแมสให้ดูก่อนที่ฝ่ายชายบอกว่า ขอไปวนรถก่อนได้ไหม
อุ๊ย
ขอไปวนรถก่อน
เดี๋ยวก่อนยังไงนะ
เดี๋ยวฉันหาที่จอดก่อน วนรถ
คือหมายความว่าผู้ชายบอกเดี๋ยวไปหานะเห็นใน
ฮะ
TikTok
ถูก
ขับรถไปหาเลยที่ไหนอพาร์ตเมนต์เหรอ
ไปเลยไปจริงๆ เขาไม่ได้บอกที่ไหนแต่ปรากฏว่าผู้ชาย
พอไปถึงเสร็จปุ๊บผู้หญิงลงมา
ถอดแมสผู้ชายถอดผู้หญิงถอดแมสเธอถอดแมสให้ฉันดูหน่อยสิถอดปุ๊บเธอเดี๋ยวฉันไปวนรถหาที่จอดรถก่อน2 เดือนผ่านไปยังหาที่จอดรถไม่เจอเลยตอนเดือนวันนี้
ทุกวันนี้ยังไม่กลับมา
2 เดือนแล้วเธอ
ไปเลย
หลังจากที่คลิปเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยก็เอาจริงสงสารนะก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นมากมายโดยชาวเน็ตรายหนึ่งบอกว่าไม่ใช่ว่าไม่ตรงปกแต่นี่ เนี่ย
นี่
มันคนละเล่ม มันคนละเล่ม
น้องเปิดแมสอันนี้คืออะไรเนี่ย
อ่ะฟังนางเล่าหน่อยอ่ะ
ฟังสิมา
ถึงทีนี้หนูส่งรูปนี้ไปใช่ไหมคะแล้วผู้ชายบอกว่าโอเคเดี๋ยวพี่ไปหาค่ะพอลูกค้ามาถึงปุ๊บลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวพี่ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะพี่ขอคุยก่อนได้ไหม
เออ ลูกค้าไปไหนอ่ะ
ขอคุยก่อนได้ไหมแล้วลูกค้าก็บอกว่า หนูชื่ออะไรหนูบอกหนูชื่อน้องส้มค่ะแล้วบอกว่าพี่ขออนุญาตนิดนึงนะให้น้องเปิดแมสหน่อยได้ไหมหนูก็เลยเปิดแมสให้ลูกค้าดูค่ะ ลูกค้าบอกว่า
แล้ว
โอเค เดี๋ยวพี่ขอ วนรถก่อนได้ไหมพี่ขอไปจอดรถตรงนู้นก่อนเดี๋ยว
เออ
ค่ะหนูก็ยืนรอลูกค้านะคะคุณแม่ป่านนี้2
แล้ว
เดือนค่ะแม่ลูกค้ายังไม่มาเลยจ้า
ทำไม ลูกค้าแกงเหรอ
ลูกค้าหายไปเลยค่ะคุณแม่
แล้วเธอใช้แอปอะไรแต่งรูปอ่ะเนี่ยหรือว่าเธอกินน้ำค้าง
ค่ะ ใช้แอป รุ่นของ Oppo ค่ะ
Oppo นี่มันดีจริง
ใช่ค่ะคุณแม่ กล้องฝิ่นมากค่ะแม่
ๆลูกค้าก็หาแกงน้องส้ม
ใช่ค่ะคุณแม่ค่ะลูกค้าไปจอดรถค่ะลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวกลับมาค่ะไปจอดรถตรงนู้นก่อนค่ะ หนูก็ยืนรอค่ะแม่3 ชั่วโมงหนูว่าเอ๊ะทำไมแขกยังไม่มาป่านนี้2 เดือนแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ
เขาเล่าเองเขาก็ขำ
เป็นไวรัลนะ
โอ้
เป็นไวรัลแบบว่าตอนนี้เป็นไวรัลที่คนดูกันเป็นล้านแก้เครียดจริงเขาบอกว่าบางคนบอกอุ้ยมันไม่ใช่ไม่ตรงปกตัวนางเองนะก็ตลกตัวนางเอง
เออ
มันก็ลูกค้าผ่านไปแล้วค่ะ2 เดือนไปวนรถหาที่จอดรถก่อนจนบัดนี้ where are you
หายไปเลย
ไปแล้วไปรับ2 เดือนไม่กลับมาเลย
อืม
นะฮะ เอาจริงๆเจ้าของคลิปก็คอมเมนต์ว่านางน่ารักนะนิสัยดีด้วยคุยไปด้วยไม่มีเบื่อมีแต่เรื่องให้ขำตลอดแต่ฉันชอบเป็นคนสัมภาษณ์เธอกินน้ำค้างหรือกินอะไรคะ เธอกินน้ำค้างหรือเธอกินอะไรคะ
หน้าเลยได้แบบในรูปนั้น
นางบอกอ๋อไม่ใช่ค่ะได้ใช้แอป Oppo ค่ะ
อืม
ขนาดเลยเหรอแม่
Oppo มันถ่ายรูปสวยจริงๆ
อืม
โอ้ตายแล้ว สงสารน้องน้ำส้มเหรอ
อุ้ยแต่นางก็หน้าตาโอเค
น้ำส้มเขาน่ารักนะเนี่ยทุกคนบอกเลยเนี่ย
นางน่ารักนางเป็นคนคุยตลกนะเธอ
เออนางโอเคนางโอเค
ใช่
นางลดนะนาง
คือความสวยเนี่ยผู้ชายมองความสวยเนี่ยไม่เหมือนกันทุกคนนะ
เออไม่เหมือนกันถูกค่ะ
อ่า อ่า
เออถูกว่า
ใช่
คือสเปคของคนไม่เหมือนกันความสวยมันต่างกัน
นิยามความสวยไม่เหมือนกัน อืม
บางคนก็จะมองคนเนี้ย สวยแต่บางคนบอกคนนี้ไม่สวย
อืม
บางคนก็บอกคนนี้สวยแต่คนนี้บอกไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยคือมันแล้วแต่สเปค
ใช่
เออสเปคเออใช่มันคือสเปคเนาะ
แต่เขาคุยน่ารักเนาะ
แล้วแต่
<chuckles>
นะ นะแต่ว่าถ้าถามว่า
ไม่แต่ ลูกค้าใจร้ายทำไมไม่บอกตรง
แต่ถ้าถามว่ามันเหมือนกันไหมในรูปเนี่ยก็ไม่เหมือนแหละ
อืม
มันตรงปกตรงปกไหมคะแม่
เหมือนไหม
ตรงปก
ก็อย่าเรียกว่าตรงปกนางก็แบบนางก็พูดตลกตลกของนางอ่ะนึกออกปะนางบอกมันไม่ใช่ไม่ตรงปกแต่มันคนละเล่มเลยเหรอลูก
อืม
อุ้ย เดี๋ยวนะ
เขาว่ากันอย่างเงี้ยใน
เออนะเอาไม่เป็นไรนาง
แต่นางก็ไม่ได้บอกว่าใคร
เป็นคนตลกขำๆ
บูลลี่นางแต่นางเป็นคนตลกเธอนางตลกตลกเนาะ
เออเดี๋ยวก็ต้องมีนางก็ต้องมีคู่เป็นธรรมดา
เออ แต่นางอ่ะควรจะทำคลิป TikTok ออกมาจริงๆแล้วเดี๋ยวนางจะรวยแล้วสักพักนางขายของได้จะรวยเลยจริงๆหนูอย่าไปเสียใจหนูต้องทำคลิป
ใช่แบบเนี้ยน่ารัก
TikTok มาเพราะหล่อนเป็นคนพูดตลกกับคู่นั้นอ่ะตลก ตลกตลกมันหาคนตลกแบบเร็วๆอย่างนี้ยากแล้วไงมันมีแต่ตลกแบบประดิษฐ์อ่ะถูกต้องไหมล่ะ
ใช่ เออ
อืม